สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการหารกันนะคะ เราจะเริ่มแรกจากการหารแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือหารด้วย 2 นะ การหารด้วย 2 ก็คือเราเรียนมาตั้งแต่อยู่ประถมแล้วเป็นการหารสั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งเครื่องหมายหารก่อนลูก จากนั้นตัวหารคือ 2 ตัวตั้งเท่าไหร่เราก็ลอกไป มันก็คือ 9 2 0 7 1 6 5 นะคะ หารด้วย 2 นะ ขั้นแรกเลยเราจะเอา 2 ไปหาร 9 ค่ะ 2 หาร 9 ได้ 4 2 4 มีค่าเป็น 8 เราก็เลยเอาเหลือเศษ 1 เนาะไปวางหน้าหลักถัดไปค่ะ หลักถัดไปก็กลายเป็น 12 แล้ว 2 อะไรได้ 12 2 6 12 แบบนี้เรียกว่าลงตัวนะคะ ไม่มีเศษค่ะ 2 ไปหาร 0 ต่อเลยค่ะลูก 2 หาร 0 ได้ 0 ค่ะ 2 หาร 7 2 อะไรได้ 7 ก็คือ 2 3 ได้ 6 เหลือเศษ 1 ไปวางหน้าหลักถัดไปค่ะ 2 หาร 11 2 5 ได้ 10 ค่ะ เหลือเศษ 1 ไปวางหน้าหลักถัดไปค่ะ 2 8 16 อย่างนี้เรียกว่าลงตัวแล้วนะ จากนั้น 2 ก็เลยไปหาร 5 2 หาร 5 2 2 4 เหลือเศษ 1 ค่ะ แต่มันหมดแล้วค่ะ เราก็เลยใส่เศษ 1 R ย่อมาจาก remainder ที่แปลว่าเศษนะคะ ก็เลยใช้ตัวย่อว่า R 1 เราก็ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 หารด้วย 3 นะคะ หารด้วย 3 ก็ใช้หลักการเดียวกับการหารด้วย 2 เลยค่ะ เราก็ตั้งเครื่องหมายหารกัน ตัวหารคือ 3 โจทย์คือ 9 0 1 6 5 2 2 เอา 3 ไปหารนะคะ 3 อะไรได้ 9 ก็คือ 3 3 ได้ 9 ลงตัวค่ะ 3 ไปหาร 0 ได้ 0 3 หาร 1 ก็ได้ 0 ครั้งเนาะ เลยเหลือเศษ 1 ค่ะ ไปวางหน้า 6 ค่ะ 3 5 15 เหลือเศษ 1 อีกแล้วค่ะ ก็เลยเอา 3 ไปหาร 15 3 5 15 อย่างนี้ลงตัวนะคะ แล้วก็ 3 หาร 2 ค่ะ ได้ 0 ครั้ง เหลือเศษ 2 วางหน้า 2 นะคะ 3 7 21 ค่ะ เหลือเศษ 1 ใส่ 1 ได้เลย การหารสั้นนะคะ ก็คือเรียนมาตั้งนานแล้วเนาะ ความแม่นยำจะอยู่ที่การท่องสูตรคูณนะคะ ดังนั้นอย่าลืมท่องสูตรคูณนะ จำเป็นนะใช้ตลอดเลย ต่อไปค่ะ หารด้วย 4 ก็ใช้การหารสั้นเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งโจทย์เลยนะคะ 6 7 5 4 3 2 1 ค่ะ เริ่มเลยนะคะ หารด้วย 4 ค่ะ 4 1 4 เหลือเศษ 2 4 อะไรได้ 27 4 6 24 เหลือเศษ 3 4 อะไรได้ 35 4 8 3 12 เหลือเศษ 3 4 8 3 12 เหลือเศษ 2 4 อะไรได้ 23 ค่ะ 4 5 20 ค่ะ เหลือเศษ 3 4 อะไรได้ 32 4 8 32 อย่างนี้ลงตัวแล้วนะคะ จากนั้น 4 หาร 1 ได้ 0 ค่ะ แล้วก็ได้ r เป็น 1 ค่ะ วิธีการตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็คือเอาผลลัพธ์ที่ได้ สมมุติว่าข้อนี้เราจะเช็คคำตอบแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะคะ คูณกับตัวหารก็คือคูณด้วย 4 ได้เท่าไหร่มาบวกกับ 1 ค่ะ จากนั้นค่ะ ข้อต่อไปจะเป็นการหารด้วย 5 นะคะ การหารด้วย 5 ค่ะ เราต้องรู้จัก 5 ก่อน 5 มันก็คือ สมมุติเราเอาโจทย์ที่ได้เนี่ยไปคูณ 2 ค่ะ แล้วก็หารด้วย 10 ค่ะ นะคะ 5 เกิดจากเศษ 2 ส่วน 10 นั่นเองนะ ตรงนี้ไม่ใส่เครื่องหมายคูณเดี๋ยวมันจะผิดหลักนะคะ เราก็เลยเริ่มลงมือเลยค่ะ โจทย์ของเราคือ 1 6 5 3 4 6 ค่ะ หารด้วย 5 ข้อตกลงคือคูณด้วย 2 ค่ะ แล้วก็หารด้วย 10 ก็คือมีส่วนเป็น 10 นั่นเองนะคะ เราก็คูณ 2 ค่ะ คูณในใจเนาะ 2 คูณ 6 ได้ 12 ใส่ 2 ทดไว้ 1 ค่ะ 2 คูณ 4 ได้ 8 ทด 1 เป็น 9 2 คูณ 3 ได้ 6 ค่ะ 2คูณ5ค่ะ ได้ 10 ค่ะ ใส่ 0 ทด 1 2คูณ6ได้ 12 ทด 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 2คูณ1ได้ 2 ทด 1 เป็น 3 พอได้จำนวนนี้ออกมา เราคูณ 2 ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจำนวนนี้ก็เลยมีส่วนเป็น 10 การที่มีส่วนเป็น 10 หมายความถึงว่ามี 0 1 ตัว ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ จุดก็จะอยู่หลังเลข 9 หน้าเลข 2 นั่นเองนะคะ เราก็เลยตอบ 3 3 0 6 9.2 ค่ะ เป็นคำตอบค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มการหารโดยใช้อะไรคะ นิขิลัมสูตรค่ะ ก่อนอื่นเราเช็คก่อนว่าโจทย์ของเรา สามารถเอาไปหารได้เลยหรือต้องแปลงก่อนนะคะ จากตัวตั้งค่ะ 54043 นะ ไม่มีเลขไหนเกิน 5 เลย ดังนั้นเราเหมาะที่จะเอาไปหารได้เลยนะคะ ส่วน 97 ไม่ต้องแปลงค่ะ เดี๋ยวตรงนิคีลัมเขาจะแปลงให้ จะบังคับให้เราแปลงเองอยู่แล้วนะ เราก็เริ่มเลยนะคะ ตั้งเลยค่ะ ตัวหารคือ 97 ใส่ไว้ข้างหน้าเครื่องหมายหารค่ะ จากนั้นเอาตัวตั้งมาตั้งค่ะ 5 4 0 4 3 ค่ะ เรามาแปลง 97 กัน ใช้ปากกาแดงเลยจะได้เห็นได้ชัด 7 ให้ทบ 10 ค่ะ 7 ทบ 10 ได้ 3 ตัวถัดไปก็เลยต้องทบ 9 ค่ะ 9 ทบ 9 ได้ 0 ค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเลข 2 หลักนะคะ ดังนั้นตอนที่เราขีดเส้นแบ่งเขตแดนเราก็จะขีด 2 หลัก ข้างหน้าเหลือ 3 หลักค่ะ ก็เว้นไว้ 3 บรรทัดแล้วค่อยขีดเส้นคำตอบนะคะลงมือขีดเส้นค่ะ จากนั้นค่ะ ขั้นต่อไปให้เราชัก 5 ลงมานะคะ ชัก 5 ลงมาค่ะ แล้วก็เอา 5 ตัวนี้นะคะ ขึ้นไปคูณกับตัวหารค่ะ 5 คูณ 0 3 ค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 3 ได้ 15 แล้วก็ใส่ 5 ห้อย 1 นะคะ จากนั้นค่ะ เอาหลักนี้มาบวกกันค่ะ 4 บวก 0 ได้ 4 ค่ะ ทำยังไงกับ 4 เอา 4 ไปคูณกับ 0 3 เหมือนเดิม ทีละหลัก 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 3 ได้ 12 ก็ใส่ 2 ห้อย 1 เหมือนเดิมเลย เอาหลักนี้มาบวกกันค่ะ ก็ได้ 15 เนาะ ก็ใส่ 5 ห้อย 1 ค่ะ แล้วเราก็เอา 15 คูณไปที่ 03 นะคะ 15 คูณ 0 ได้ 0 15 คูณ 3 ได้ 45 ค่ะ ใส่ 5 ห้อย 4 นั่นเอง ตอนนี้นะคะ การหารของเราชิดเส้นสีแดงแล้ว หมายความว่าหลักที่เหลือนี้แหละคือเศษค่ะ เรามาดูกันว่าเศษของเราเหลือเท่าไหร่ สีเขียวหลักแรกนะคะ 4 บวก 12 ได้ 16 ค่ะ ใส่ 6 ห้อย 1 ค่ะ สีเขียวหลักถัดไป 3 บวก 45 ได้ 48 พอมีการบวกแนวทะแยงเกิดขึ้นนะคะ เราก็เอาตัวเฉียงเฉียงเนี้ยมาบวกกันเนาะ เรามาดูเศษกันนะ ข้างหลังสุดหลักหน่วยเป็น 8 ค่ะ เขียนเยื้องลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง จากนั้นสีเขียวค่ะ 6 บวก 4 ถ้าเกิดเราบอกว่าเป็น 10 เราก็ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ เอา 1 ไปบวกกับ 1 ที่อยู่ข้างหน้าก็กลายเป็น 2 ณ ขณะนี้เศษของเราได้ 208 เราไปดูซิตัวหารเราเป็นเท่าไหร่เป็น 97 ถ้าเศษเรายังมากกว่าตัวหาร แสดงว่าการหารของเรายังไม่เสร็จนะ เราก็จะหารต่อค่ะ ขีดเส้นแบ่งเขตค่ะ ตัวหารเรายังคงใช้ตัวเดิมก็คือ 0 3 เป็นเลข 2 หลักค่ะ เราเว้นข้างหลังมา 2 หลัก จะเหลือข้างหน้า 1 หลักเนาะ พอเหลือ 1 หลักเราก็เว้น 1 บรรทัด อีกบรรทัดหนึ่งเป็นคำตอบค่ะ ชัก 2 ลงมาค่ะ 2 เอาไปคูณกับ 03 ค่ะ ได้ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 3 ได้ 6 นะคะ ทีนี้เรามาดูเศษอีกครั้งหนึ่ง เศษของเราก็จะได้เป็น 2 หลักนี้บวกกันค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 6 ได้ 14 ค่ะ มาดูเศษค่ะ เศษคือหลังเส้นแบ่งเขตใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ได้เป็น 14 นั่นหมายความว่าการหารของเราสิ้นสุดแล้ว เพราะตัวหารของเราคือ 97 14 น้อยกว่า 97 เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยขีดเส้นใต้ 2 เส้น ตอบให้ครูจูนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น โจทย์คือ 54043 หารด้วย 97 นะคะ จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราไปดูสรุปคำตอบกัน ก็คือข้างหน้าเส้นแบ่งเขตตัวนี้นะคะ โดยมีเศษเป็น เมื่อกี้เราคิดมาแล้วว่าได้ 14 เนาะ เราก็ใส่ 5 4 ตัวห้อยคือ 1 5 แล้วก็บวกอีกการหารขั้นหนึ่งเป็น 2 r เป็น 14 ค่ะ เราก็เอาแนวทแยงตรงนี้มาบวกกันนะคะ หลักหน่วยคือตัวไหน หลักหน่วยคือ 5 บวกกับ 2 ค่ะ ดังนั้นหลักหน่วยของเราเป็น 7 หลัก 10 ค่ะ คือตัวที่เราบวกแนวทแยงนี้นะคะ 4 บวก 1 เป็น 5 และข้างหน้า 5 ไม่มีตัวบวก r หรือเศษก็คือ 14 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คคำตอบนะคะ โดยการเอาผลลัพธ์ที่ได้ 557 เนี่ย ไปคูณกับ 97 ได้เท่าไหร่บวกกับ 14 นะ เดี๋ยวไปหยิบเครื่องคิดเลขสักครู่หนึ่ง โอเค มาค่ะ เครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้ว 557 ค่ะ คูณ 97 ใส่เท่ากับก่อนนะ เท่ากับเท่าไหร่บวกกับ 14 ค่ะ เท่ากับอีกรอบนึง เห็นไหมคะ จะได้คำตอบเป็น 54,043 ตรงกับโจทย์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 6 การหารของเรายังคงมีคำสั่งว่าให้หารโดยใช้อะไร นิคิลัมสูตรเนาะ พอเป็นนิคิลัมสูตรเราเช็คโจทย์ก่อน อุ้ยโจทย์นี่เป็นไงคะ เลขแต่ละหลักมีค่ามากกว่า 5 เกือบทุกตัวเลยนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องแปลงโจทย์ก่อนนะคะลูกเราจะแปลงโจทย์กัน เริ่มเลยค่ะ 7 ตัวนี้มากกว่า 5 ค่ะ ให้ทบ 10 ได้บาร์ 3 8 มากกว่า 5 ค่ะ ทบ 9 ได้บาร์ 1 8 ตัวถัดไปมากกว่า 5 ค่ะ ทบ 9 ได้บาร์ 1 ค่ะ 2 น้อยกว่า 5 ค่ะ ก็เลยต้องบวกเพิ่ม 1 เป็น 3 พอมีการบวกเพิ่มแล้ว หมายความว่าเราเริ่มตัดวงจรค่ะ หลักถัดไปเราก็ต้องเริ่มทบ 10 ใหม่นั่นเองนะคะ 8 ทบ 10 ได้บาร์ 2 9 ก็เลยต้องทบ 9 ค่ะ ได้ 0 ข้างหน้าประหนึ่งว่ามีเลข 0 อยู่นะคะ ก็เลยต้องบวกเพิ่มขึ้น 1 ก็ได้ 1 ได้เท่านี้ออกมา หารด้วย เนื่องจากคำสั่งสั่งว่าให้เป็นนิคิลัมนะคะ ดังนั้นอันนี้ยังคงเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวเราจะแปลงเป็นนิคิลัมอีกทีนึง ตัวหารก็คือ 9889 นะคะ เริ่มตั้งเครื่องหมายหารเลยค่ะ ตัวหาร 9 8 8 9 หารอะไรก็คือหารตัวใหม่นี้ที่เราแปลงมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ 1 0 บา2 3 บา1 บา1 3 นะ ทีนี้เรามาแปลงตัวหารเป็นนิขิลัมค่ะ ก็คือใช้การทบ 10 ทบ 9 นั่นเอง ตัวหลังสุดค่ะ 9 ทบ 10 ได้ 1 ไม่ต้องใส่บาร์นะคะ ต่อไปค่ะ 8 ทบ 9 ค่ะ ได้ 1 ค่ะ 8 ก็ทบ 9 ค่ะ ได้ 1 ค่ะ 9 ทบ 9 ค่ะ ได้ 0 ค่ะ จะเห็นว่าตัวหารนะคะ เป็น 4 หลักเนาะ เวลาเรานับเราก็นับตัวตั้งเนี่ย 4 หลัก แล้วเหลือข้างหน้า 3 หลักก็เว้นลงมา 3 บรรทัด บรรทัดที่ 4 ก็จะเป็นคำตอบนะคะ เริ่มขีดเส้นกันเลยค่ะ ตรุด เริ่มเลยนะคะ ขั้นต่อไปชัก 1 ที่หลักแรกลงมาก็เป็น 1 แล้วเราก็เอา 1 ตัวนี้ ขึ้นไปคูณค่ะ ดังนั้น 1 คูณ 0 ได้ 0 คูณ 1 คูณ 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 1 1 นะคะ นำหลักนี้ค่ะ มาบวกกัน ซึ่ง 0 บวก 0 ก็ได้ 0 เนาะ แล้วเราก็นำ 0 ตัวนี้นะคะ ขึ้นไปคูณตัวหารค่ะ 0 คูณอะไรย่อมได้ 0 ก็เลยมี 0 ทั้งหมด 4 ตัว เอาหลักนี้มาบวกกันค่ะ บาร์2บวก 1 ก็ได้บาร์1ค่ะ จากนั้นเราก็นำบาร์1นะคะ ขึ้นไปคูณกับตัวหารค่ะ ใจเย็นๆนะคะ บาร์1คูณ0ได้ 0 บาร์1คูณ1ได้บาร์1บาร์1คูณ1ได้บาร์1บาร์1คูณ1ได้บาร์1ค่ะ ขณะนี้การหารของเราชิดเส้นนี้แล้ว หมายความว่าเราเตรียมหาเศษได้เลยนะคะ ไปค่ะ เศษก็จะอยู่หลักที่เหลือทั้งหมดนี้ ไปดูสีม่วงหลักแรกได้อะไร 3บวก1เป็น 4 หลักที่ 2 บาร์1บวก1หมดเนาะ ก็จะเหลือบาร์1ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ต่อไป บาร์1บวกบาร์1ก็เป็นบาร์2ต่อไป 3บวกบาร์1ได้ 2 ครูจูนผิดอะไรหรือเปล่านะ ตายแล้ว ขออภัยค่ะ ตรงนี้ต้องมีบาร์ด้วยใช่หรือไม่ ใช่ไหมใช่ไหมดีนะ ผิดตัวสุดท้ายนิดนึง เอาใหม่นะคะ บาร์3บวกบาร์1ค่ะ ได้บาร์4จากตรงนี้เราพิจารณาเศษ เราดูก่อนนะ ตัวหารของเราเป็น 9,000 กว่าๆนะ ในขณะที่เศษของเราตัวนี้ 4 อยู่หลักพันค่ะ ดังนั้นเศษของเราไม่เกิน 4,000 แน่นอน เนื่องจากว่าข้างหลังติดบาร์หมดเลย ก็คือต้องเอาไปลบออกจาก 4,000 นั่นหมายความว่าเศษของเราน้อยกว่าตัวหารแล้วค่ะ เราก็เลย จบที่ตรงนี้ เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ลืมใส่บาร์ตรงนี้ เวลาสอบให้รอบคอบนะคะลูก ครูจูนขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราต้องเอาโจทย์ที่แท้จริงมาเขียนนะคะ ก็คือ 9 8 2 8 8 7 หารด้วย 9 8 8 9 จะได้คำตอบคือ ตรงไหนคือคำตอบคะ คือข้างหน้าเส้นแบ่งเขตนะคะ โดยที่มีเศษคือจำนวนข้างหลังเส้นแบ่งเขตค่ะ ก็เป็น 1 0 บาร์1ค่ะ R เป็น 4 บาร์1 บาร์2 บาร์4ค่ะ แต่เรายังตอบไม่ได้ค่ะ เนื่องจากแต่ละจำนวนมันติดบาร์อยู่นะ เราก็แปลงเป็นฐาน 10 นะคะ บาร์1ทบ 10 ได้ 9 0 ทบ 9 ได้ 9 1 ค่ะ ลดลง 1 ค่ะ เหลือ 0 ดังนั้น 0 ครูจูนไม่ใส่ ต่อไปค่ะ บาร์4ทบ 10 ได้ 6 ตัวถัดไปทบ 9 นะคะ บาร์2ทบ 9 ได้ 7 บาร์1ทบ 9 ได้ 8 4 ค่ะ 4 ลดลง 1 เป็น 3 ดังนั้นคำตอบของเราคือ 99 มีเศษเป็น 3876 เราก็จะลองมาคิดโดยการเอา 99 ขึ้นไปคูณกับ 9889 นะคะ 9889 คูณ 99 เท่ากับก่อน แล้วมาบวกกับเศษ 3876 ค่ะ เท่ากับ 982887 ตรงตามที่โจทย์ทำมาเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย โจทย์สั่งว่าให้เราใช้วิธี ภารวาส เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของวิธีภารวาสก็คือ ตัวหารควรจะนำหน้าด้วย 1 เนาะ แต่อันนี้ยังไม่นำหน้าด้วย 1 เราก็เลยจะแปลงโดยใช้นิคีลัมค่ะ แล้วตัวตั้งต้องแปลงไหมนี่ มองนะคะ มันต้องแปลงนะคะ เพราะว่าแต่ละหลักเนี่ยเกิน 5 เกือบทั้งหมดเลยนะคะ มาค่ะ แปลงกันค่ะ 8 ค่ะ เปลี่ยนเป็นบาร์ 2 8 ค่ะ ทบ 9 ค่ะ ได้บาร์ 1 1 ค่ะ บวกเพิ่ม 1 เป็น 2 พอมีการบวกเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แสดงว่าหมดวงจรค่ะ ไปเริ่มที่ 0 ใหม่ แต่ 0 นี้ไม่เกิน 5 เราก็ใส่ 0 เหมือนเดิม 9 เกิน 5 แล้วค่ะ เราเริ่มทบ 10 ใหม่ก็ได้บาร์ 1 8 ทบ 9 ได้บาร์ 1 และข้างหน้าประหนึ่งว่ามีอะไรอยู่คะ มี 0 อยู่ เราก็เลยบวกเพิ่ม 1 เป็น 1 ค่ะ แปลงได้ดังนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตัวหารอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ ต้องนำหน้าด้วย 1 เนาะ ดังนั้นเราเลยจำต้องแปลงตัวนี้เป็นนิคีลัมค่ะ 9 ทบ 10 ได้บาร์ 1 8 ทบ 9 ได้บาร์ 1 8 ทบ 9 ได้บาร์ 1 และเช็คเช่นเดิมข้างหน้ามี 0 อยู่เพิ่มอีก 1 เป็น 1 ค่ะ ตัวหารเป็นตัวนี้แล้ว เห็นไหมคะ พอเราแปลงเสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นว่าข้างหน้าเป็นเลข 1 แล้วนะ เราก็ไปตั้งหารกันดีกว่าค่ะ ตัวหารคือ 1 บาร์ 1 บาร์ 1 บาร์ 1 ค่ะ จากนั้นค่ะ ตัวตั้งต้องเอาตัวที่แปลงแล้วนะคะ ก็เป็น 1 บาร์ 1 บาร์ 1 0 2 บาร์ 1 บาร์ 2 เดี๋ยวครูจูนเช็คอีกทีนึงว่าใส่บาร์ครบหรือไม่ เดี๋ยวจะเหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้อีกนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการโดยใช้ภารวาส เลข 1 หลักแรกไม่เอา ส่วนหลักถัดมา ให้เปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับบาร์ 1 คือ 1 นะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีการหารเหมือนเดิมค่ะ ตัวหารเป็นเลข 3 หลัก ดังนั้นเราจะเว้นตรงนี้มา 3 หลัก เหลือข้างหน้า 4 หลัก เว้นลงมา 4 บรรทัด ตะรุดตุ๊ดตุ๊ด 1 2 3 4 บรรทัดสุดท้ายเป็นคำตอบค่ะ ขีดเส้นแบ่งเขตกันดีกว่า โอเคนะคะ เริ่มการหารเลยค่ะ ก็หารเหมือนวิธีนิขิลัมเลย ขั้นตอนต่อไปชัก 1 ลงมาค่ะ จากนั้นนำ1นะคะ ขึ้นไปคูณกับตัวหารก็คือ 1 1 1 1คูณ1ได้1คูณ1ได้1คูณ1ได้1มี3หลัก เหมือนกันเป๊ะๆค่ะ แล้วเราก็ นำแต่ละหลักมาบวกกัน ซึ่งหลักนี้บวกแล้วได้0เราก็เอา0นะคะ ขึ้นไปคูณกับ1 1 1ค่ะ ตามที่รู้อยู่0คูณอะไรก็ได้เท่าเดิม เราก็ใส่3หลักนะคะ เป็น0 3ตัว จากนั้นค่ะ นำอันนี้มาบวกกันค่ะ บาร์1บวก1ก็ได้0อีกแล้วนะคะ ก็เอา0นะคะ ไปคูณค่ะ0คูณอะไรก็ได้0ใส่มาเลย3ตัว จากนั้นค่ะ เอาหลักที่3มาบวกกันนะคะ ซึ่งบวกแล้วได้1ค่ะ เราทำยังไงกับ1คะ เราก็เอา1ขึ้นไปคูณตัวนี้ค่ะ1คูณอะไรก็ได้เท่าเดิมก็ได้1มา3ตัว จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราถึงเส้นสีแดงนี้แล้ว นั่นหมายความว่าหลักที่เหลือนี้แหละเป็นอะไรคะ เป็นเศษค่ะ สีชมพูบ้าง ดูซิ ชมพูหลักที่1 2บวก1ได้3หลักที่2บาร์1บวก1เนาะ ก็ได้0ค่ะ หลักที่3ค่ะ บาร์2บวก1ค่ะ ก็ได้บาร์1พิจารณาเศษค่ะ ตัวหารเป็น889เศษตัวนี้จะเห็นว่า3อยู่หลักร้อย นั่นหมายความว่าตัวเศษเนี่ย ไม่น่าจะเกิน300เนาะ เพราะข้างหลังติดบาร์ก็คือติดลบ ดังนั้น300น้อยกว่า889ชัวร์เลย เราก็เลยขีดเส้นได้แล้วค่ะ การหารสิ้นสุดลงณบัดนี้ค่ะ เรามาสรุปคำตอบกัน เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจากโจทย์ 890 188 หารด้วย 889 นะคะ คำตอบอยู่ตรงไหนกัน คำตอบอยู่ข้างหน้าเส้นแบ่งเขตค่ะ โดยมีเศษคือ ข้างหลังตรงนี้นะคะ เราก็ใส่มา 1 0 0 1 R เป็น 3 0 บาร์ 1เมื่อติดบาร์แสดงว่ายังไม่เสร็จค่ะ แต่ตัวตั้งไม่ใช่ตัวตั้งผลหารผลลัพธ์เสร็จแล้วนะ เริ่มค่ะ เปลี่ยนจากบาร์1โดยการทบ 10 ค่ะ ได้ 9 0 ค่ะ ทบ 9 ค่ะ ได้ 9 3 จึงจำเป็นต้องเสียสละลดลง 1 เหลือ 2 หมายความว่าข้อนี้เราได้คำตอบเป็น 1001 เศษ 299 เราเอา 1001 1001 เนี่ยนะ ไปคูณกับตัวหารก็คือ 889 ค่ะ เท่ากับไว้ก่อน บวกกับเศษ 299 เท่ากับ ก็จะเห็นว่าได้เป็น 890188 พอดีเป๊ะเลย แปลว่าเราคิดถูกต้องแล้ว ถูกไหม เครื่องคิดเลขไม่ยอมกลับไปเก็บนะจ๊ะ ก็จบการทบทวนการหารแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมทบทวนนะคะลูก สวัสดีค่ะ